ขอบคุณอาหารทุกๆมื้อนะครับที่คุณแม่บ้านใส่ใจ ทำให้นะครับเท่าที่เวลาจะอำนวยเท่าที่เวลาจะ พอทำได้นะครับเราต้องปลีกตัวมาทำให้ที่เรากินนะครับเนี่ย เพราะว่า งานของเขาก็ยุ่ง กว่าเขาจะ ปลีกตัวมาทำให้เราได้นี่ก็ เชื่อว่าเขาใส่ใจมากนะครับนะครับ วันนี้เลย วันนี้เมนูง่ายๆ ปลาทู เป็นฟาสต์ฟู้ดของเราในแบบเรานะครับ ปลาทู จิ้มน้ำพริก มีผักด้วยแต่ละมื้อเราก็ พยายามทำเองนะครับ แต่ว่าก็หลายครั้งที่มันไม่สะดวกก็ไปทานข้างนอกเอาครับ จริงๆเราก็ชอบกินง่ายๆแบบนี้แหละนะครับให้ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมายกินอาหารตามฤดูกาลกิน ตามพื้นที่ตามท้องถิ่นที่มีนะครับ มี ส้มหมูมาด้วยครับวันนี้เพิ่มโปรไบโอติกหน่อยแบคทีเรียในลำไส้ครับ อ่ะทานกันเลยครับ
กินให้อร่อยนะคะ ไข่เจียว เห็นเขาทำปลาทู ปลาทูซอสกะเพรา
อากาศหนาวจัง ลงลาทั้งวัน
ใช่
เพียงแต่ว่าเวลาที่เราจะทำมันไม่ค่อยมี มีตลาดของผม ซึ่งก็จะ มี พวกกับข้าวมาขายเยอะนะครับ วันที่เราสะดวกนะ สะดวกก็ ลิ้นจระเข้
ดูอย่างเดียว ที่ กินแต่ไข่ เขาพาทำไข่ไข่เค็มมันอยู่ปหก แล้วเอาไปขาย
เวลากิน
ไม่มันกินหมด